คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับส่งประกันสังคมมา 22 ปีนะครับด้วยเงินสมทบนะครับหรือเงินเดือน 8,600 บาท จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมมีคำตอบให้แน่นอนมาดูคำถามจริงกันครับส่งเงินประกันสังคมมา 22 ปีเงินเดือน 8,600 จะได้รับเงินบำนาญเดือนละเท่าไหร่คะตอนนี้อายุ 52 แล้วค่ะแต่ลาออกจากงานแล้วไม่ได้ส่ง ประกันสังคมต่อแล้วนะครับแสดงว่าประกันสังคมสิ้นสุดนะครับ60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยก็ประมาณ 8,600 บาทนะครับผมเอาติ้งต่างว่า 8,600 บาททั้ง 5 ปีเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องไปดูนะจริงๆแล้ว คนเราเนี่ยจะมาถึงเงินเดือน 8,600 ได้อาจจะต้อง มีการจุดสตาร์ทที่เงินเดือนที่น้อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยต้องไปดูเพื่อให้มันละเอียดขึ้นนะครับแต่นี่เอาคร่าวๆแล้วกันว่า 8,600 บาทเป็นเงินเดือน 60 เดือนสุดท้ายนะครับเพราะกรณีชราภาพเนี่ย กรณีชราภาพหรือเงินบำนาญชราภาพ จะได้ก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนไขจ่ายเงินสมทบนะครับครบ 180 เดือนขึ้นไปนะครับซึ่งจะได้รับเงินบำนาญชราภาพร้อยละ 20ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนั่นเองนะครับถ้ามีการจ่ายเงินสมทบที่มากกว่า 180 เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนั่นเอง เอาล่ะ นะครับมาเข้าที่โจทย์คำถามนะครับทำงานส่งประกันสังคมมา 22 ปีนะครับจำนวน 8,600 บาทจะได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่นะครับวิธีการคิดก็คือก่อนอื่นเราต้องหาส่วนต่างนะครับของ ส่วนต่างของ 15 ปีก่อนนะครับเอา 22 นะครับเป็นเงินสมทบ 22 ลบ 15 เท่ากับ 7 นะครับสูตรคำนวณส่วนต่างเพื่อให้ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม 1.5 คูณ 7 เท่ากับ 10.5% นะครับที่จะได้เพิ่มขึ้น 20 บวก 10.5% เท่ากับ 30.5% 30.5% ของ 8,600 บาทนะครับเท่ากับ 2,623 บาทนะครับ 2,623 บาทจะเป็นเงินบำนาญนะครับ จากประกันสังคมที่จะให้ คุณพี่นะครับที่คอมเมนต์มา ตลอดชีวิตนั่นเองนะครับที่จะให้คุณพี่ตลอดชีวิตเพราะนั้นคุณพี่ก็สามารถที่จะใช้เงินบำนาญตัวนี้ได้นะครับสำหรับใครที่ส่งเงินประกันสังคมนะครับส่งเงินสมทบจำนวนปีอื่นๆนะครับผมก็มีตารางให้นะ ตารางถูกแล้วนะครับไอ้ตัวเงินสมทบนี้ผมลืมเปลี่ยนนะตัวนี้จะต้องเป็น 8,600 บาทนะครับ จะได้ตามตารางนี้เลย นะครับแคป ลอง stop ดูนะครับ stop ดูเพื่อดูตารางนี้ ซึ่งจำนวนปีที่ต่างกันนะครับจะได้รับบำนาญจากประกันสังคมที่ต่างกันด้วยนะครับอย่างเช่นส่งประกันสังคมมา35ปีก็จะได้รับเงินบำนาญ 4,300 ส่ง34ปีได้รับ 4,171 ส่ง33ปีได้รับ 4,042 บาทส่ง32ปีได้รับ 3,913 บาทส่ง31ปีได้รับ 3,784 บาทส่ง30ปีได้รับ 3,655 บาทนะครับแบบนี้จะได้รับลดหลั่นกันไปตามจำนวนปีที่ส่งนั่นเองนะครับ ใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับที่จะมาสอบถามหรือจะให้ผมลองคิดบำนาญคร่าวๆดูก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะมาตอบคำถามทุกๆท่านนะครับและเพื่อให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วยนะครับเผื่อคนอื่นจะมีคำถามเดียวกันจะทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามนั่นเอง